อย่าไปที่ข้าวเขากิน
โอ้ยำน่ากิน
ใช่
น่ากินมาก
โอ้ ให้ลองเอาใบตองมา อ๋อเออ
ใช่กินที่นี่ค่ะกินที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อไปฝากแฟน
ดีเนาะเขามีแฟนมีผัวกันหมดเนาะ
แต่ก็แต่ก็สั่งไปเลยไง
เจ๊เบียร์ไม่มีใครเอาเหรอ
ฮะ
ไม่มีใครเอาเหรอเจ๊เบียร์ นานแล้วหาอยู่แล้ว
กูเครียดว่ะ เอาลูกอ่ะ
มีนมารับลูกมีนมารับ
น้องเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวค่อยกระตุกเดี๋ยวค่อยกระตุกนั่งก่อน
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยเต้นกระตุก
ไหนไหนไหนทดลองเปิดไฟได้ว่าจะสวยไหมทดลองเปิดไฟได้สวยไหม
เนี่ยปั๊บมันอยู่อ่ะ
เลิศเลิศ อ่าบอกกันแล้ว ยำปุ๊บไปเอาไปเขียนไปเขียนไปเขียนแล้วส่งให้เร็วเดี๋ยวไปเขาเร็ว
กลับบ้านหมดเลย
เอ้ โอ้ยเจ๊เบียร์สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะโอ้โห
อาสั่งมาเลย
ขาวขึ้นเยอะเลย
ปลาหมึกปูม้าสุก เผ็ด
กุ้งหมึกม้า
สุก แล้วก็เอาไข่เค็มด้วย
เดี๋ยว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 
นั่นแหละสี่อย่าง
กุ้งหมึกม้าสุก
อ่าแล้วก็
เป็นรวมทะเลไปเลยจบปึ้งเออ
ไอ้นั่นไอ้นั่นนะ
เออเออ
หอยแครงไม่เอา
เออ
ไอ้นี่ก็ไม่เอา
โอเค เออไม่ต้องเอามาสักอย่าง
กุ้งหมึกปูม้าไข่เค็ม
กุ้งหมึกม้าเค็ม
อ่ากุ้งหมึกม้าเค็ม เอาสุก โห
และ
สั่งแล้วเอาสั่งแบบสุก
แวะก่อน
เฮ้ยสองแถวก็เรียกเหรอ
ไม่ต้องกูเรียกให้หมดเอา
เรียกให้หมดใช่ใช่ใช่เรียกก่อน แค่หน้าร้านนี่เคลียร์ให้จบก่อนเถอะแม่คุณ แม่คุณหัว
มันมั่วไปหมด
ม้าหมึกม่อนม้าหมึกม่อน
มียำผลไม้ด้วยใช่ไหม
มีเกาเหลาปูม้าก็มี
อันนี้คือราคานะฮะของร้านเจ๊เบียร์อัปเดตล่าสุดนะฮะ
ม้าหมึก
กุ้ง
ม้าหมึกกุ้ง
อ่า
สูงสุดอยู่แค่หนึ่งร้อยบาทนะฮะอันนี้นอกจากตัวใหญ่ พอรวมทะเลนี่นะฮะรวมทะเลนี่จะสูงสุดนะ ร้อยห้าสิบชุดเล็กชุดใหญ่สองร้อยสิบ ตอนนั้นก็แปดสิบบาทหมดนะ
ขอพริกหน่อยนะไม่เผ็ด
ตำนานแซ่บปากเปิดเจ๊เบียร์คนละยำครับ
อ่า
สูตร
แล้วเราเอาไปกรุงเทพนี่ต้องต้องยังไง
พริกปั่นนะ
แยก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 
แยกโอเคเอา
เอาแล้วนี่ไม่ใช่กรุงเทพป่ะตรงเนี้ย
นครธม
โนโน
นครปฐมนครปฐม
นครธม
ไม่อร่อยอย่าว่ากันนะครับ
ไม่อร่อยก็ทนทนกินไปก่อนนะ
เอ้ลูกบอล
มาแล้วนะคะโฟ
มะม่วงไม่ได้ใส่เยอะให้นะใส่เยอะแล้วมันเปลืองเนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะคะนางการดาขายส้มตำอยู่ท่าข้าม
ขอบคุณมาก ขายส้มตำอยู่ไหนนะ
ท่าข้าม
ท่าข้ามอยู่ไหนวะ
ท่าข้ามพระรามสอง
เบียร์ขอภาพหนึ่งยก
พี่ มินมินมารับของแม่หน่อย
อันนี้เอาเอ๊ะเอาไปให้ลูกค้าหน่อยลูก
เจ๊เบียร์ เจ๊เบียร์
ฮะ
ขอภาพหนึ่งยกยก
ของใคร
ภาพหน้าปกจะไม่จะให้ยกถ่ายรูปใช่ไหม
อ๋อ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 อ่าอ่าอ่าอืม
โอเคครับ
โอเคเอาไปลูกค้าได้กินแล้วเอาลูกลูกเดี๋ยวหกลูกว่าต้องอีก
thank you
มา
ยำกุ้งสดแซ่บๆกลับบ้านหนึ่งชุด แยกถุงนะคะแล้วก็ของแฟนเอา
อ่ะเดี๋ยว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 กุ้งให้รอดก่อนแม่แหละดูรีบจังเว้ย
โอเคโอเคโอเค เอฟ ซี อ่ะพี่
เจอบินเจอบิน
สวัสดีค่ะ
ขายส้มตำแม่ค้าส้มตำ
โอ้ค่ะสวัสดีจ้า
อาเจเบียร์เป็นคนอีสานเหรอ
อยู่ไหนนี่สั่งกุ้งสดให้แล้วนะ แยกน้ำนะคะ
ครับผม ลูกค้านั่งก่อนได้นะ
อ่ะไม่ไม่ใส่ปูม้าใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
โอเค
กุ้งสด
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยำกุ้งสด แปดสิบบาท อ่าจริงๆแล้วแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะชี้แจงให้ฟังนะฮะ
ได้พออันนี้ก็ได้ตักตัก
เนื่องจากว่าเจเบียร์ ไม่อยากขายแบบเอ่อคือราคาสูงนะก็เลยมาอยู่ใน
ปูม้ากุ้งสดกลับบ้าน
ราคาประมาณแปดสิบบาทนะฮะ
แล้วดูนะดูของอาจารย์
ก็สมเหตุสมผลนะสำหรับปริมาณอะไรอย่างนี้นะ เท่าที่มองดูนะ เพราะว่าไม่อยากขายจานละสองร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยอะไรพวกนั้นนะมันจะดูค่อนข้างแพงนะนี่ครับก็ขายกันแบบนี้นะฮะ
รถจอดยาว
เอาจริงนะบุญบาปตั้งแต่ขายมาเฉือนข้าวโพดมาไม่เคยเข้านิ้วนะไม่รู้ทำไม
หนังหนาไง <laughs> มีดไม่เอา
จบ
มีดไม่ยอมเอา
จบค่ะตอบจบได้จบ
จบนะ เป็นร้านยำที่เสี่ยงตายมาก พี่บอกว่าเหมือนกูจะเอาชีวิตมาฝากไว้ กั้งไม่มีนะกินเท่าที่มีไปก่อน
แล้วอนาคตจะมีไหม
ทีนี้ทีนี้เอากลับบ้านอีกอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้กินด้วย
มา มา เอาครบหรือยัง
มาจากโคราชเลย
ครบหรือยัง ขอบคุณอะไรอย่างหนึ่ง
กุ้งปูม้า ไอเนี่ย
กุ้งม้านางรม
อ่าเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ โอเคกลับบ้าน
มาลม
ลูกค้าชอบแบบซาเล้งจริงๆนะ
เออชอบแบบนี้แหละบรรยากาศซาเล้งคนชอบ กลับมาสู่จุดเดิมนะ จุดกำเนิดมันยังไงก็อยู่มางี้นะฮะก็ดีแล้วนะครับอ่า
เนาะเราต้องกลับมาอยู่จุดเดิมๆนะ
กลับมาอยู่จุดเดิมดีกว่าครับ
จริงกูไม่เปิดแล้วร้านกูแม่งงี้
<laughs> กูไม่เปิดแล้วนะกูขายแม่งอย่างนี้แหละ
ไม่เปิดแล้วร้านเอาแม่งงี้ละ
ขายได้เท่าไหร่ก็เอานะเออโอเค
จริงแล้วเนี่ยเอา
พออยู่พอกินครับพอเพียงครับ
กูเหนื่อยแล้วนะ
ขอตัวใหญ่ๆเลยนะ
ขอให้ได้ลูกค้ามาอุดหนุนนะ
ไม่เจ๊เลือกมา มา
ป้ามานี่
ปูม้า
ลูกค้าเลือกได้
โอเคแล้วนะ
ปูม้าละอะไรวะเจ๊ลืมเฮ้ย
มา หอยนางรมกุ้งสด
ปูม้าลมกุ้งสด
เป็นไรอ่ะ
ปูหนีบปู
เจ๊เบียร์ยังไม่ตาย
ปูปูหนีบ
น่ะ เยอะแยะเก้าอี้
เจ๊เบียร์ใช้กรรไกรยี่ห้อเดียวกับเราเลยเราก็ตัดปอเปี๊ยะนั่นแหละ
อืม
แต่ จัดไป แยกไปนะคะนี่แยก
ครับผมครับผม มันแท้กู หน้าละมันแท้ เอองั้นแหละเลิศ อ่ะ อันนั้นสามอย่างนะปูม้านางรมกุ้งสด ผมไม่เขียนอย่างนั้นแล้วนะ เอ็กเอ็กฟังเจ๊นะ ข้างหน้ามีสายไฟอยู่ไหมไอ้สายไฟที่ว่า ที่ว่าเป็นเป็นไฟดวงดวงอะ
ทำไมทำไม
ระวังนะระวังโต๊ะ
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
อ๋อโอ้
ในจานร้อยห้าสิบนะพี่
ค่ะ
เอามีส้มตำขายด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่มะม่วง
ปอกมะม่วง ไม่ขูดไงแต่ว่าสับงั้นเลย จ้าลูกค้าแป๊บหนึ่ง กูก็ไม่รู้จะยิ้มไม่เป็นท่าใดแล้ว ของแท้ไหมคะต้องหมุนไปหมุนมา ลูกค้าโบกมือ bye bye หน่อยแล้ว <laughs> อันนี้บ้านไหนครับ บ้านไหนพี่ว่าให้ลูกค้าหน่อยลูก ข้างหลังลูกเอาช้อนให้ลูกเอาช้อนมาให้ลูกค้าด้วยนะ
กุ้งสินค้าได้ใส่จาน
น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
ชูรสสี่ช้อนโต๊ะ
ชูรสสี่ทัพพี ไม่เอาไม่เอาบอกได้นะชูรสใครไม่กินนะ
ใส่ให้หมด
แต่ส่วนใหญ่จะจะจะเอา
อะไรลูก
นะตามเพจตลอดถึงรู้ว่าขายรถพ่วงอยู่
ครับ
ขอบคุณครับ
วันวันแรกเลยใช่ไหม
วันแรกครับวันแรก
ใช่ครับวันแรกเบียร์เก่งๆว่าไม่กล้ามีบัตรคิวไม่กล้าอะไรเพราะกลัวไม่ไม่มีลูกค้าแล้วหน้าแตก
รถพ่วง ปูแป้น ปูแป้น
เจ๊ปูใช่ไหมปูแป้นใช่ไหม
ใช่ใช่แกก็อยากกิน
เอาแบบกินได้หรือกินไม่ได้อะ
เอาไปกินไม่ได้เอ้ยกินได้
แฟนคลับรุ่นแรกนะ
ขอบคุณค่ะตั้งแต่สมัยไม่บ้าบ้าแล้วนี้เริ่มไม่บ้าแล้ว
ตอนนี้บ้านเลยดีตอนนี้
บ้า
บ้านนิดนึง
ตั้งแต่สมัยไหนสมัยแม่มุ้ยกินแซ่บอะ
โอ้ยสมัยแม่มุ้ยเนี่ย
อ่าใช่
แม่มุ้ยกินแซ่บ
อุ้ย นานมากแล้วอะ
นานมากตั้งแต่ขายแรก
หายึดประจวบ
ๆแล้วก็สั่งกินที่เขารับรู้ว่าสั่ง
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บ
ไปรับหิ้วไม่อร่อยเหมือนแบบนี้ มันมันเซ็ง กินแบบสั่งไอ้รับหิ้วไม่อร่อยหรอกมันเซ็ง
แล้วก็สั่งอย่างหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่ง
ร้านเจ๊เบียร์ยำเสี่ยงตาย
ยำเสี่ยงตายค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเบรกจะแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อาบ้านไหน อาไป
ไม่ล้าใส่จาน
อะไรอะ
เนี่ยไฟนี่ช่วยเยอะเลย
ไอ้ที่ว่าสายที่มันมีจุ๊บจุ๊บจุ๊บสายอยู่ไหน สายอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
แต่ว่าด้านหน้ามันต้องทำใหม่นะ ด้านหน้าต้อง
เออนั่นแหละใช่ใช่ใช่
เออใช่ใช่ใช่ เออใช่ เออแม่ครัวมาไว้เองใช่ใช่ผมขอโทษ นี่ไงใช่ กูว่ากูจะทำไงให้ร้านมันสว่างดีวะ โอเคขอโทษทุกคนคราวหลังจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะ ขอเอาข้าวโพดเพิ่มด้วยเป้ เพราะว่าพรุ่งนี้มึงคงคงต้องมาทำงานแล้วแหละ <laughs> มาอยู่กับกูเนี่ย <laughs> หลอก
คิว
อ่ะแซลมอนค่ะ
เลยทุกพื้นเลยไม่ต้องนั่ง
เหงื่อกูหยดหมดแล้วก็ถ่ายนี่ตั้งจังหวะนั้น
จงให้คิวไปโทษนั่งคิว
ทำดีๆลูกเออ
ข้าวรวมหนึ่งแม่ค้า